สวัสดีครับ ผมทามจาก Idealgroups Channel นะครับ ใน episode นี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปดูประเทศหนึ่งนะครับ ที่เป็นประเทศทะเลทราย แต่มีความสามารถด้านการเกษตร ไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ หากเปรียบเทียบขนาดพื้นที่แล้วนะครับ ประเทศอิสราเอลเป็นประเทศที่เล็กกว่าประเทศไทยถึง สิบ เท่า เป็นประเทศที่มีประวัติสงครามอย่างยาวนาน แล้วก็พื้นที่นะครับที่สามารถทำเกษตรได้มีไม่น้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบกับประเทศไทยนะครับที่มีพื้นที่มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่สามารถทำการเกษตรได้ แต่เหตุใดนะครับประเทศอิสราเอล ประเทศทะเลทราย ถึงประสบความสำเร็จนะครับด้านเกษตรกรรมมากที่สุดของโลก หากชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปรับชมกันครับ จุดเริ่มต้นของความสำเร็จนี้นะครับเกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าห้าสอง ที่รัฐบาลใหม่อิสราเอลได้สร้างระบบประปาแห่งชาติ เพื่อเป็นการส่งน้ำไปยังคลองอ่างเก็บน้ำที่สร้างขึ้นใหม่ รวมถึงการขุดน้ำจากบ่อบาดาลจำนวนมากขึ้นมาใช้ อย่างไรก็ตาม ปริมาณน้ำก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการ รัฐบาลนะครับจึงใช้วิธีการนำน้ำทะเลจากทะเลเมดิเตอร์เรเนียนมาใช้ทำการเกษตร โดยเทคนิค distillation หรือการกลั่นน้ำทะเล ซึ่งเป็นเทคนิคการกลั่นน้ำทะเลให้เป็นน้ำจืด ได้ถูกพัฒนาและสามารถให้ประชาชนบริโภคได้ เนื่องจากแหล่งน้ำจืดในประเทศนั้นไม่เพียงพอต่อการบริโภค อีกทั้งอิสราเอลยังมีเทคโนโลยีความก้าวหน้า นำน้ำเสียผ่านการบำบัด และนำกลับไปใช้ในภาคการเกษตร โดยณปัจจุบันอิสราเอลมีบ่อบำบัดน้ำเสียอยู่ถึง หกสิบเจ็ด แห่ง น้ำที่ผ่านการรีไซเคิลถูกส่งผ่านท่อไปใช้ยังพื้นที่เกษตรกว่าร้อยละหกสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่เกษตรกรรมทั้งหมด อีกทั้งน้ำเสียเกือบร้อยละเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของประเทศถูกนำกลับมารีไซเคิล ซึ่งมากกว่าประเทศอื่นๆถึง สี่ เท่าตัว และเทคโนโลยีนี้ก็ได้ขยายไปสู่ประเทศต่างๆ ทั้งอเมริกา แอฟริกา และอินเดีย นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยีอื่นๆ เช่น ระบบน้ำหยดหรือ drip irrigation ของอิสราเอล ที่ให้ผลได้ดีกว่าระบบพ่นน้ำฝอย หรือ sprinkle เนื่องจากการพ่นน้ำมีประสิทธิภาพอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่การให้น้ำหยดนั้นมีประสิทธิภาพมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะน้ำทุกหยดสำหรับที่นี่นับเป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุด จะใช้อย่างสิ้นเปลืองไม่ได้ อีกทั้งการปรับปรุงพันธุ์พืชให้สามารถทนต่อสภาพแวดล้อมที่แห้งแล้งนี้ ได้ทนต่อน้ำเค็ม ทนต่อดินแล้ง และโรคพืชต่างๆได้ ระบบ Monitoring การคาดพยากรณ์ภัยธรรมชาติต่างๆ ทั้งอุณหภูมิ ความชื้น ความเร็วลม และอื่นๆ เพื่อพัฒนาคุณภาพของผลผลิตให้ได้คุณภาพที่ดีที่สุด ทารานิส ระบบปฏิบัติการอัจฉริยะที่ใช้ภาพจากดาวเทียม ภาพถ่ายทางอากาศที่มีข้อมูลขนาดใหญ่ความละเอียดระดับ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตรต่อพิกเซล เห็นได้กระทั่งแมลงที่อยู่บนใบ เพื่อช่วยพยากรณ์และคาดการณ์ให้เกษตรกรสามารถตัดสินใจได้อย่างแม่นยำ การพัฒนา robot หรือหุ่นยนต์สำหรับการเกษตร เอฟ เอฟ Robot หรือหุ่นยนต์สำหรับการเก็บผลไม้จากต้นก็ได้ถูกนำพัฒนาจากอิสราเอล การใช้เซ็นเซอร์ตามจุดต่างๆ เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลและองค์ประกอบทั้งหมด อีกทั้ง Biofertilizer เพื่อช่วยให้พืชสามารถดูดซึมแร่ธาตุสารอาหารในดินได้มากขึ้น ซึ่งถือเป็นวิธีการเพิ่มผลผลิตโดยใช้ปุ๋ยน้อยลงต่อพื้นที่ อีกทั้งเชื้อราดีในดินเมื่อขยายตัวจะช่วยย่อยสลายสารอาหารจำเป็นที่พืชให้สามารถดูดซับได้มากขึ้น ผลผลิตทางการเกษตรร้อยละสี่สิบ จะเป็นบริโภคเองในประเทศ อีกร้อยละสามสิบห้า จะถูกนำไปใช้ในอุตสาหกรรมอาหารและการเกษตร อีกทั้งร้อยละยี่สิบห้า ส่งออกไปยังประเทศต่างๆ เช่นสหรัฐอเมริกาและกลุ่ม อี ยู ครับ ผลไม้และผักที่ส่งออกมีอีกมากมายครับ ยกตัวอย่างได้แก่มะเขือเทศ แตงกวา แครอท พริกไทย หัวหอม กะหล่ำปี มันฝรั่ง หรือกลุ่มดอกไม้จำพวกดอกลิลลี่ ดอกกุหลาบ และอื่นๆครับ อีกทั้งผลไม้ แอปเปิ้ล พลับ พลัม องุ่น กล้วย มะกอก อะโวคาโด ทับทิม และอีกมากมายครับ หากท่านผู้ชมชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ไว้เจอกันใน episode ต่อไป สวัสดีครับ